สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ยามบ่ายๆแบบนี้เนาะนะครับแมงกะบี้ก็ นะครับ ตั้งใจมาที่นะครับ เป็นเขื่อนเนาะทุกคนเขื่อนเก็บน้ำนะครับอำเภอนาเชือกนะครับทุกท่าน ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมเองได้ ไป ที่ร้านคาเฟ่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งแล้ว ขากลับเห็นเขื่อน เออผมก็เลยเอออยาก อยากจะมาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูว่าเขื่อน นะครับเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันข้างหน้าก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมเดินมาเนี่ยมันเป็นประตูทางน้ำนะครับ ผมก็ไม่มีที่จอดรถเนาะก็จอดรถอยู่ข้างทางนี่แหละ นะครับสูงนะครับทุกท่าน นี่ครับ ประตูระบายน้ำน่าจะระบายสู่คลองเล็กๆลงไปนะครับ ทางขึ้นก็ชันอยู่นะครับนี่คือ ถนนข้างบนนะครับ อันนู้นทางไปหมู่บ้าน นะครับ แล้วตรงนี้ก็เขาก็เลี้ยงควายด้วยนะทุกคนนะมีวัวมีควายนะครับ มากินหญ้านะครับ ที่ผมถ่ายดูเนาะ ตรงนู้นนะครับมีเอ่อมีศาลานะครับศาลานั่งนะครับ ตรงนู้นอีกก็น่าจะมีเอ่อประปาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ นะครับแต่ตรงเนี้ยสวยนะครับมันมีทุ่งหญ้าเรียบๆนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ดีนะทุกคนเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมานะครับ แต่ทางลงเนี่ย ต้องระวังนิดนึงต้องค่อยๆค่อยๆลงนะฮะ มีห้องน้ำนะครับ อ่ามีห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับห้องห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับก็อยู่ไม่ไกลนะครับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดแล้วเข้าห้องน้ำได้เลย มันมีอยู่สามห้องแต่ว่าเขาเปิดให้ใช้แค่ห้องเดียว ก็ยังดีครับเขาเปิดให้ใช้ห้องนึงก็ยังดี นะครับก็ยังถือว่า ทำบุญทำทานกับคนที่มาเที่ยวเขื่อนหรือมาเล่นเนาะเพราะว่า เวลาปวดท้องไม่รู้จะไปเข้าห้องน้ำที่ไหนนะครับผม ผู้ชายคงไม่ยากหรอกแต่ว่า ผู้หญิงอ่ะก็จะลำบากนะครับ นี่ครับคนก็สวนไปสวนมาเนาะนะครับ สวยครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปข้างล่างเนาะ นะครับมันก็มีเรือมีอะไรด้วยเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เดินเลาะไปตามขอบนะครับทุกท่าน อ่า อันนี้เป็น ประตูระบายน้ำนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะโหลดคลิปตรงนี้นะครับทุกท่านนะครับ ก็จะถ่ายประมาณสักสิบนาทีเนาะ นี่ครับ อันตรายนะครับ อย่าลงไปสุ่มสี่สุ่มห้า นะครับ นี่นะครับ เป็นเฟืองนี้นะฮะ โน่นควายอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็สวยนะครับทุกท่าน ครับ ตอนนี้ผมเดินลงมาแล้วนะครับ ค่อนข้างชันมากเลย เออ นี่เราได้อยู่กับควาย <laughs> อยู่กับธรรมชาติ ผมชอบนะครับ ทุกคนแบบนี้เนาะ นะครับ ชอบมากเลย ตรงนี้หญ้าเยอะมากแล้วครับ แล้วมันเหมือนเหมือนแบบหญ้าปลูกเนาะ นะครับ ผมไม่รู้ว่าหญ้าปลูกหรือเปล่านะ หรือขึ้นเองเราก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ข้ามไปเป็นหนองน้ำนะครับ ต้องไปฝั่งโน้น นี่ควายนะครับ ควายเผือก นะครับ อืม ก็ต้องบอกกับ เอฟ ซี ว่าเออผมอยู่วัดแต่มันก็เซ็งๆเหมือนกันนะนะครับ เราไม่มีเพื่อนด้วยนะ นะครับ เพื่อนร่วมถ่ายคลิปนะ หมายถึงอะ แต่คนที่ เอ่อเป็นเด็กวัดจะมีนะครับ แต่ว่าเราก็เพิ่งรู้จักกันนะเนาะ ตอนนี้รู้สึกจะมีฝนพรำๆลงมานะทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดว่า ฝนตกจริงๆ ผมจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหลบตรงศาลาตรงนู้นนะครับ ถ้ามันตกแบบเยอะๆนะ ถ้าไม่เยอะก็ไม่เป็นไร ตรงนี้น่าจะเป็นดินทรายนะ นี่ครับ สวยงามครับทุกท่าน เขื่อน นะฮะ เป็นเขื่อนนะฮะ ตรงนู้นก็มีคนเขามานั่งนะครับ นั่งเล่นนั่งอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมก็ถ่ายแค่ตรงนี้แหล้วทุกคน เพราะมันกว้างครับ มันกว้าง นะฮะ ผมไม่สามารถเดินไปนู่นมันไกลสุดหูสุดตาได้นะครับ มันมันกว้างมากเลยครับทุกท่าน นอกจากผมจะขี่รถมอไซค์เนี่ย นะครับ แล้วก็เอากล้องถ่าย นะครับ ตรงนี้เป็นเนินที่เดินลงมาแต่ก็คงไม่ยุบหรอกนะ เออเหมือนเหมือนหาดทรายเลยทุกคน นี่ครับ เหมือนหาดทรายเลยนะ อ่า นี่ครับ ผมได้เดินลงมาแล้วนะครับทุกท่านนะครับ แต่ว่า เราเราไม่ลงน้ำนะครับ เพราะผมใส่รองเท้าผ้าใบมานะครับ ถึง ใส่รองเท้าอื่นก็ไม่ลงนะครับ เพราะว่าเรามาถ่ายแค่ เอาแค่บรรยากาศเนาะ นะครับ สวยดี นะครับ บรรยากาศที่ข้างหลังเราฉากข้างหลังเราเป็นน้ำเป็นอะไรนะครับ ตรงฝั่งข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นหิน ตรงขอบๆอะนะนะครับ เป็นหินนะครับทุกท่าน เพราะว่าการตลิ่งมันพังหรือเปล่าประมาณนี้เนาะนะครับ เขื่อนทุกเขื่อนก็ต้องมีหินกั้นเนาะนะครับ ก็โอเคนะทุกคนเนาะบรรยากาศดีมากเลยนะ นะครับบรรยากาศ โอเคเลยนะครับสวยงามนะครับ เนี่ยมันก็จะมีคลื่นน้ำมาแบบคล้ายๆทะเลเหมือนกันนะ แต่มันไม่ใช่คลื่นแบบทะเลเนาะ เพราะแม่น้ำอ่ะมันนิ่ง ถ้าเป็นทะเลมันจะมีคลื่น อย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะนะครับอันนี้ไม่มีคลื่นแต่ บนบนผิวน้ำมีคลื่นนะ สังเกตนะครับน้ำมันจะกระเพื่อมเราจะเห็นเลยเนี่ย เรามองผิวน้ำมันก็จะจะมีคลื่นมาอย่างนี้เลยครับ อืม ผมอยู่ที่เขื่อนเอ่ออำเภอ นาเชือกนะทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่ามันกว้างแค่ไหนนะครับโหใหญ่ใหญ่เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ใหญ่นะสุดหูสุดตาเหมือนกันนะ โอ้โหผมว่าขี่ไปนู้น อันนี้ผมมองด้วยด้วยตาเปล่านะ ไกลมากครับ ไกลมากๆเลยครับทุกคนหลายกิโลครับถ้าเกิดว่าเราขี่ ถ้าเราขี่รอบเขื่อนเนี่ยผมว่าหลายกิโลครับ โอ้ เป็นสิบกิโลได้มั้งนะครับผมก็ไม่รู้นะคาดเดาเอานะครับเพราะมันกว้างมากๆเลย นะครับกว้างมากเลยนะครับ แต่น้ำใสดีนะ นี่อันนี้อะไรสาหร่ายเหรอ ใช่ไหมครับมีสาหร่ายด้วยใช่ไหม เออ เนี่ย น้ำมันกระเพื่อมกระเพื่อมนะฮะสวยมากเลย คือช่วงระหว่างนี้นะครับก็คือว่าแมงกะบี้ เอ่อไม่ได้ถ่ายพระตั้งอย่างเดียวเนาะเราก็หาอย่างอื่นถ่ายด้วยเนาะนะครับ ในช่วงระหว่างที่รอ นะครับคือผมอะกำลังจะ อ่ากำลังจะไปถ่ายอย่างอื่นนะครับเพราะว่า เรามาถ่ายงานบวชพระตั้งให้ เอฟ ซี ได้ดูกันจบภารกิจแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็เริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็ธรรมดาเนาะพระท่านก็บวชแล้ว นะครับเราก็จะ มาถ่ายติดตามท่านตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะต้องให้เขา ปฏิบัติธรรมนะครับเดี๋ยววันไหนที่ผมจะไปผมจะทำคลิปบอกนะครับ ตรงนี้เราเดินมานะครับมันก็จะมีหญ้าไอเนี่ยนุ่มๆนะ รู้สึกหญ้าอันนี้มันจะนุ่มๆนะครับเพราะว่า ดินตรงนี้เป็นดินทราย นะครับเป็นดินทราย อันนี้น้ำน้ำมันน้อยนะ ถ้าช่วงหน้าฝนน้ำน่าจะเยอะกว่านี้เลย นี่แหละที่เขาเรียกว่าเขื่อนกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ ยามที่แบบน้ำมันไม่ ไม่ค่อยมีนะปล่อยน้ำลงไปนะครับตามคลองเล็กๆต่างๆนะครับ เนี่ยครับมองผิวเผินเหมือนทะเลนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทรายนะทุกคนนี่นี่ดินทราย นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหิน นี่ครับ เป็นก้อนกรวดหินนะครับนี่ ขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็เหมาะนะครับสำหรับคนที่มานั่งพักผ่อนผมเองก็ชอบนะ นะครับเนี่ยผมผมก็ชอบมากๆเลย นะครับ ถือว่าได้มาเดินเหมือนเราเดินเดินเล่นเหมือนทะเลอะนะครับ เหมือนทะเลเลยอะ เปลือกหอยก็มีนะทุกคนนะครับ นี่หอยอะไรวะหอยกาบมั้งใช่ปะ นี่ เศษหอย พอนานๆไป กลายเป็นสีขาว นะครับ ทะเลก็มีหอยเขื่อนก็มีหอยเพราะว่าในน้ำ ก็จะมีสิ่งมีชีวิต กุ้งหอยปูปลา และสัตว์อื่นๆที่อยู่ในน้ำที่เราอาจจะไม่รู้จัก นะครับ อืม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ